พนมมือเป็นการ
สวัสดีครับ
บูชา
วันนี้เป็นวันที่ 15 พฤษภาคม
โดย
65 นะครับ เป็นวันวิสาขบูชานะครับ ทางวัดโพธิ์ศรีจันทร์ละทำพิธีเปลี่ยนผ้าหลวงพ่อสิมน้อยนะครับ ครับ ไปเบิ่งกันครับ
นมะกะลัง กะโรมะเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายที่สร้างวัดวาอารามแห่งนี้มา จงมาได้อนุโมทนาในบุญที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วนี้ และด้วยอำนาจบุญนี้ ขอให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข ฝนฟ้าตกถูกต้องตามฤดูกาล โรคภัยไข้เจ็บก็ให้มันอันตรธานหายไปจากบ้านเมืองเด้อข้าน้อย เอาเปลี่ยน เอาง่ายๆ โยม เอาขึ้นมาเปลี่ยน ลุกขึ้น สร้างศาลาแล้วจะได้บูรณะโบสถ์ใหม่ครับ เพราะว่าคนโอ้ชีวิตเพิ่นภาวนาอยู่ แต่อาตมาว่าให้สร้างศาลาแล้วก่อน จะได้เปลี่ยนหลังคา เปลี่ยน เพิ่นติดต่อช่างภาคเหนือมา 200,000 เปลี่ยนหลังคาใหม่ เป็นไม้ เป็นกระเบื้องไม้แผ่นเพชรนะ
Disconnected.
ครับ
Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayaṃ kataṃ puññaṃ sāminā kataṃ khamatu no bhante. Buddharūpe pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
หญ้ามันก็มีแก่ได้นะ ไปเอาหญ้าด้วยสูนอ่อนมาอ่อนเต็มนี่ก็ไม่เพื่อไปเอา แต่ว่าเฮ้อเงินจะเข้าไปเร็ว
ของทานนำกัน ถวายภัตตาหาร ไหว้พระรับศีล ทางพระครูเพิ่นก็มีได้นิมนต์